ครับวันนี้พามาชมครับ270ครับ isuzu deca 27ดูครับจังหวะนี้โอ้ยลงรถบ่ทันครับ เอาใหม่ครับเอาใหม่ จะได้ใช้สโลว์หรือไม่ บ่รอดดอกบ่รอดดอกไปมาแล้วแค่เดียวมันนึงยังเด็กกดดีบเยอะ รอดบ่รอดรอดไม่รอดครับรอดไม่รอด27กับ27เว้ย โอ้ย อยู่หมองเก่าหมองเดียวกันเนาะรอด <laughs> พอกัน มันจะ27ยังมารอด2เศร้าสิเหลือบ่ ตายกูวันนี้เที่ยวต่อไปใครอีพ่ออีแม่ โซโลเขียวครับ140 LC เก่าบ้าเก่าออกข่อยบ่รอดแท้นี่ แต่27เขายังบ่เหลือเยอะ วันนี้พามาทอยดินครับ โอ้ยแดดก็ฮ้อน ขุดสระหนึ่งงานครับ ตอนแรกผมว่าจะขุด2งาน รู้สึกว่ามันจะกว้างเกิน ตอนแรกไปทำ40 คูณ 25อ่ะเปลี่ยนใหม่ละ เดี๋ยวแค่30 คูณ 25พอ โอ้ แดดร้อนครับอ่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ มีแค่ให้ลุ้น เบิ่งซื้อดอก27เขายังไม่รอดแล้วนับภาษาอะไรเรา2 ยี่